สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ BOON NEWS ประจำวันจันทร์ที่ 1 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 กับดิฉันสุชาดาระยะอินค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ ทุกท่านสามารถที่จะติดตามรับชม BOON NEWS ผ่านทาง Facebook Boonnews และ YouTube ช่องข่าว BOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนใน Zoom 072.com พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GPN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะได้ไปรับชมข่าวที่น่าสนใจ เรามารับฟังธรรมะรวมทั้งโอวาทที่น่าสนใจกันก่อนค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยบทที่ว่า การดูเฉยๆ ก็คือการหยุดใจนิ่งๆ เบาๆ สบายๆ อย่างเป็นธรรมชาติ แต่ถ้าหากว่าเราลุ้น พยายามจะเข้าไปข้างใน พยายามไปดันมัน ยิ่งดันก็จะยิ่งเด้งออกมา ใจก็จะถอนจากความละเอียดในระดับต้นออกมา แต่ถ้าเราดูเฉยๆ มันก็จะดึงดูด ดิ่งเข้าไปสู่ภายใน เคลื่อนเข้าไปเรื่อยๆ นี่ก็เป็นโอวาทนะคะ ที่เราจะได้มีผลการปฏิบัติธรรม แล้วก็พัฒนาผลการปฏิบัติธรรมของเราให้ดียิ่งๆขึ้นไปค่ะ ในช่วงนี้นะคะ เรามารับชมข่าวบุญกันนะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายทุนสนับสนุนการสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย เมื่อวันเสาร์ที่ 19 เมษายนที่ผ่านมา วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี ได้จัดพิธีถวายทุนสนับสนุนการสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย เป็นประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัย อาราธนาศีล อาราธนาธรรม สวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ตามเทปเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้ประกอบพิธี กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ ประกอบด้วย พิธีถวายปัจจัยสี่ พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีถวายทุนสนับสนุนการสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย พิธีถวายกองบุญสนับสนุนการอนุรักษ์คัมภีร์โบราณ และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ถวายทุนสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย หลังจากนั้นคณะเจ้าภาพและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายพระไตรปิฎกและเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ก่อนที่จะได้รับพรพระ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสมโมทนียกถา โดยมีใจความโดยย่อว่า ก่อนที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะปรินิพพาน พระองค์ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า ธรรมะและวินัยจะเป็นศาสดาของเธอทั้งหลาย เมื่อตถาคตได้ล่วงลับไปแล้ว นับจากวันนั้นจนถึงวันนี้ 2,500 กว่าปี คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แจ่มแจ้งในเรื่องหนทางแห่งความสุขสำเร็จในโลกนี้ ในโลกหน้า และหนทางที่จะบรรลุพระนิพพานหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ถูกบันทึกเอาไว้ สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จากคนสู่คนถึงปัจจุบัน แต่ท่านที่ใช้ชีวิต ที่เป็นทางผ่านคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหมือนเกิดมาเพื่อทำหน้าที่นี้ สืบทอดคำสอนของพระองค์จนมาถึงเรา ซึ่งคำสอนได้แบ่งออกเป็น4ยุคตามนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละยุค โดยยุคแรกได้แก่ยุคสวด ท่องจำ หรือมุขปาฐะ ซึ่งยังคงมีอยู่ที่ประเทศเมียนมา ยุคที่2คือการจารด้วยใบลาน โดยเริ่มต้นที่ประเทศศรีลังกา พุทธศักราช 400 กว่าปี ยุคที่3 การพิมพ์ในหนังสือในพุทธศักราช 400 กว่าปีก็เช่นกัน ซึ่งได้สืบทอดมาถึงปัจจุบัน ยุคที่ 4 คือยุคดิจิทัล ประมาณปี 2,500 เศษ สามารถเก็บข้อมูลวิเคราะห์เปรียบเทียบได้มากมาย โดยโครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย หลวงพ่อธรรมชโย ได้จัดทำขึ้นเมื่อ 13 ปีที่ผ่านมา เพื่อให้ทีมงานที่เกี่ยวข้องได้จัดเก็บข้อมูลพระไตรปิฎกไว้ผ่านทางระบบดิจิทัล เพื่อเผยแผ่ให้นักวิชาการทั่วโลกได้มาสืบค้นหาข้อมูลได้ในอนาคต
เราอยู่ในยุคสมัยใหม่แล้วนะครับ มีเด็กรุ่นใหม่เยอะแยะมาก ที่อยู่ในโลกของโซเชียลมีเดียที่อยู่ในโลกของดิจิทัลแพลตฟอร์มนะครับ การที่เราเปลี่ยนรูปแบบของพระไตรปิฎกที่ฉบับที่สมบูรณ์เนี่ยให้มาอยู่ในรูปของดิจิทัลได้เนี่ยก็ต้องด้วยความสนับสนุนจากหลวงพ่อธรรมชโย และก็พระวัดพระธรรมกายที่ให้การสนับสนุนตลอดเป็นระยะเวลา 13 ปีที่ผ่านมา จนกระทั่งมาถึงวันนี้ได้ จริงๆแล้วก็ยังไม่สำเร็จสมบูรณ์ทีเดียวนักนะครับ ยังมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แต่ถือว่านี้เป็นนิมิตหมายที่ดีเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ ในการที่จะเผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญเนี่ยแก่ชาวประชาชนทั่วโลกได้รับทราบกันผ่านสื่อที่คิดว่าเป็นสื่อที่มีความจำเป็นและสำคัญมากในโลกสมัยยุคปัจจุบันนี้ครับ บุญนี้เป็นบุญที่ใหญ่จริงๆนะฮะเป็นบุญพิเศษ พิเศษอย่างไร พิเศษเพราะว่า นี่คือคำสั่งสอนของพระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่สืบทอดกันมามากกว่า 2,600 ปี
วันนี้พอมีการถวายเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเราปลื้มใจมากๆเลยค่ะปลื้มปิติมากๆปลื้มปิติที่ตัวเราเนี่ยสั่งสอนตัวเราเองเป็นแล้วเรายังปลื้มปิติที่ว่าเราไปชวนเพื่อนที่เรารักเนี่ยหลายๆคนเนี่ยให้มาร่วมบุญในโอกาสนี้ด้วยเพราะเรารู้ว่า บุญนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ โอกาสที่จะทำมันน้อยมากอะค่ะ ที่เป็นฉบับธรรมชัยนะคะมีครั้งเดียวในชีวิตและครั้งเดียวในโลกค่ะ เราคิดว่าเราได้มีการสร้างเพื่อต่ออายุพระพุทธศาสนาสร้างเพื่อรักษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้เนี่ยนะคะเราคิดว่าเราเนี่ยสร้างเพื่อบุคคลอื่นเพื่อลูกหลานแต่จริงๆเนี่ยเราอาจจะสร้างเอาไว้ให้ตัวเราเองก็เป็นไปได้เพราะเราก็ไม่รู้ว่าในภพชาติต่อๆไปเนี่ยและถ้าเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะคะแล้วเราได้มีโอกาสมา ศึกษาพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระไตรปิฎกฉบับที่เราสร้างเอาไว้เนี่ยค่ะอาจจะเป็นต้นบุญนะคะที่ผลักดันให้เราได้มีโอกาสได้ศึกษาพระธรรมคำสอนที่ถูกต้องถูกวิธีในการปฏิบัติถ้าไม่ได้เคยรู้เรื่องไม่ได้เคยทราบแล้วก็ไม่ได้รู้สึกศรัทธาก็อาจจะไม่มีโอกาสได้สร้างแต่วันนี้พอเราได้รู้เรื่องนะคะแล้วเราได้มีโอกาสสร้างเนี่ยก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่ที่สุดบุญหนึ่งของชีวิตที่ได้เกิดมา
ค่ะก็ต้องอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพแล้วก็สาธุชนทุกท่านนะคะที่ได้สั่งสมบุญใหญ่ร่วมกันในครั้งนี้ค่ะมาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะคะที่ประชุมมหาเถรสมาคมมีมติยกย่องเชิดชูพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาณตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารมีการประชุมมหาเถรสมาคมวาระปกติครั้งที่ 11/2566 โดยภายหลังการประชุมนายสุพัฒน์เมืองมัจฉาผู้อำนวยการสำนักเลขาธิการมหาเถรสมาคมในฐานะโฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ได้แถลงผลการประชุมมหาเถรสมาคมว่ามหาเถรสมาคมมีมติเห็นชอบตามที่สมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการมหาเถรสมาคมผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยาราม เสนอตามที่พระธรรมวชิรเมธี เจ้าคณะภาคหนึ่งกรุงเทพมหานครนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการ รายงานว่าพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวงจังหวัดปทุมธานีเคยได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีตั้งแต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2548 ได้สนองงานการคณะสงฆ์มาด้วยความเรียบร้อย สมควรยกย่องเชิดชูให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง โดยพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ยึดมั่นในมโนปณิธานที่ว่าชีวิตนี้เพื่อพระพุทธศาสนา พร้อมที่จะรองรับสนองงานตามที่คณะสงฆ์มอบหมาย รวมถึงยังคงมุ่งมั่นตั้งใจขับเคลื่อนภารกิจที่รับผิดชอบ ในฐานะประธานอนุกรรมการ โครงการวัด ประชา รัฐ สร้างสุข ส่วนกลาง ให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลสูงสุด ตามที่ฝ่ายสาธารณูปการของมหาเถรสมาคมได้มอบหมาย ไว้อย่างเต็มที่เต็มกำลังความสามารถต่อไป มาต่อกันที่ข่าวต่อไปค่ะ ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามเพชรตะวันจังหวัดฉะเชิงเทราได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์ในโครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้า คณะพระภิกษุพร้อมด้วยสาธุชนได้พร้อมใจกันมาร่วมปฏิบัติธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งได้จัดปฏิบัติธรรมประจำสัปดาห์โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าโดยได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อัธชัย วัฒธรรมโม ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมพนมสารคามนำพระภิกษุและสาธุชนสวดมนต์ทำวัดเย็นพร้อมทั้งสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเพื่อเป็นบุญเป็นกุศลเป็นสิริมงคลยังความสงบสุขร่มเย็นให้เกิดขึ้น ซึ่งบทสวดนี้เป็นบทสวดสำคัญเป็นบทสวดแรกในพระพุทธศาสนาทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะ มีดวงตาเห็นธรรมได้บวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุรูปแรกทำให้มีพระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์เป็นกงล้อแห่งธรรมขับเคลื่อนพระศาสนามาจนถึงปัจจุบันนี้ พร้อมกันนี้ก็ได้ร่วมกันสวดสรรเสริญพระมงคลเทพมุนีโสดจันทสโรพระผู้ปราบมารและนั่งสมาธิตามเสียงของหลวงพ่อเพื่อกลั่นกาย วาจา ใจให้ผ่องใส ก่อนที่พระอาจารย์อัธชัย วัฒธรรมโม จะเมตตาแสดงธรรมอันทรงคุณค่าเรื่องการได้อัตภาพเป็นมนุษย์นั้นเป็นของยาก ซึ่งได้รับความสนใจจากผู้ร่วมปฏิบัติธรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมาก นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เชิญชวนทุกๆท่านที่ได้มาสวดมนต์ให้ไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรชักชวนผู้มีบุญมาสวดมนต์และปฏิบัติธรรมร่วมกันอีกด้วยค่ะ พระอาจารย์พร้อมด้วยสามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ธุดงคสถานนครธรรมจังหวัดนครศรีธรรมราช ได้ออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยม หลังจากที่สามเณรในโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน ประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ ธุดงคสถานนครธรรม จังหวัดนครศรีธรรมราช ได้เข้าร่วมโครงการ พร้อมทั้งได้รับการฝึกฝนอบรมตนเองมากว่า 1 เดือนแล้ว คณะพระอาจารย์ก็ได้นำสามเณรออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยม ท่ามกลางท้องฟ้าที่แจ่มใสช่วงเช้า ซึ่งสาธุชนได้พร้อมใจกันนำข้าวสารอาหารแห้ง รวมทั้งอาหารพื้นบ้าน ผลไม้ และขนมขบเคี้ยวต่างๆ มาใส่บาตรสร้างทานบารมีในครั้งนี้ ร่วมกับสามเณรด้วยความปลื้มปิติ สำหรับการออกบิณฑบาตเพื่อโปรดญาติโยมในครั้งนี้ เพื่อเปิดโอกาสให้สาธุชนในพื้นที่ ได้มีโอกาสสั่งสมบุญกับสามเณรผู้เป็นเนื้อนาบุญ นอกจากนี้การทำบุญตักบาตรต่อพระภิกษุสามเณร สาวกแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังเป็นอริยประเพณี สืบต่อกันมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนถึงปัจจุบัน ถือว่าเป็นการให้กำลังแก่พระภิกษุสามเณรผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศ เป็นแบบแผนอันดีของบรรพบุรุษไทย ตั้งแต่สมัยโบราณ ทั้งยังเป็นการต่ออายุพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาแห่งเหตุและผลที่นำมาซึ่งสันติสุขอย่างแท้จริง ก็ต้องบอกว่าเป็นภาพที่ปลื้มปิติใจนะคะ ที่เกิดขึ้นที่ผืนแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในช่วงนี้นะคะเราจะได้ไปรับชมแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารงานบุญที่ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยวัดพระธรรมกายชิคาโกประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดงานบุญพิธีมุทิตาอายุวัฒนมงคล 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ภายในงานคณะสงฆ์นำบูชาพระรัตนตรัย และนำปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีมุทิตา เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยคณะประธานได้ถวายผ่านธูปเทียนแพ และถวายผ่านพุ่มดอกไม้มงคล ด้านหน้าแท่นสักการะหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ก็ได้ประกอบพิธี เปิดกรวยสักการะ หน้าแท่นสักการะหลวงพ่อธรรมชโย ส่วนเจ้าภาพก็ได้น้อมนำพานดอกไม้ ถวายด้านหน้าแท่นสักการะหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะได้รับชมประมวลภาพ เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย จากนั้นเป็นพิธีทอดพระป่า โดยมีกัลยาณมิตร แพงศรี ราธิจิต กัลยาณมิตรศรีพร กัลยาณมิตรแคทเธอรีน พรทิพย์สวัสดิ์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่า พิธีถวายยารักษาโรค โดยมีกัลยาณมิตรสายรุ้ง กัลยาณมิตรสลิสา เวชกิจ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีปล่อยสัตว์ปล่อยปลา โดยมีกัลยาณมิตร ด็อกเตอร์ ทิโมธี เลสเตอร์ กัลยาณมิตรเพ็ญนภา มานิชโชติพิสิทธิ์ เป็นประธาน พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีครอบครัวไสเสนา กัลยาณมิตรคำเลื่อน กัลยาณมิตรอารีสูงปัญญา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีทั้ง 4 คณะและสาธุชน ก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรม แด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนที่วัดพระธรรมกายมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา ก็ได้จัดพิธีมุทิตา เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย และกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันคุ้มครองโลกค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน พระทรงพล ธรรมโสภโน ท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร น้อมบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์พระพุทธเจ้าล้านพระองค์ ร่วมฉลองชัยชิตังเมสู่เป้าหมาย 5,297,797,979 จบ และปฏิบัติธรรมตามเสียงหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรศรีวลักษณ์โทเพ็งรัตนสิงห์ กัลยาณมิตรนพพร กัลยาณมิตรพันลบรัตนสิงห์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอัญเชิญองค์พระ เพื่อร่วมฉลองการประดิษฐานรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธี ก็ได้จุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชา จากนั้นเป็นพิธีถวายมุทิตาเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยพระทรงพลธรรมโสภโน ได้อัญเชิญผ่านธูปเทียนแพสักการะ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ทั้งยังได้นำคณะสงฆ์และสาธุชน ประกอบพิธีสักการะ ต่อด้วยพิธีทอดผ้าป่าบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโย โดยมีกัลยาณมิตรหวานธรรม เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีกัลยาณมิตรจินดา กัลยาณมิตรสุสาดาสุทธา เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเจมส์ กัลยาณมิตรขวัญนพิษบูเกรน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์ ส่วนประธานบุญพิธีทั้ง4คณะ และคณะเจ้าภาพ ก็ได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้น้อมนำทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโย มาถ่ายทอดเพื่อเป็นข้อคิดในการสร้างบารมี ก่อนที่คณะประธานบุญพิธีและสาธุชนจะได้ร่วมพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ วัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์ก สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ จัดกิจกรรมสมาธิภาวนาเพื่อชาวท้องถิ่นค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 27 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งนับเป็นวันอิสรภาพแห่งชาติหรือ Freedom Day ของชาวแอฟริกาใต้ และยังเป็นวันพระอีกด้วย โดยมีชาวท้องถิ่นในประเทศแอฟริกาใต้กว่า 60 ท่าน มาร่วมปฏิบัติธรรม เพื่อให้เข้าถึงอิสรภาพที่แท้จริง โดยได้รับความเมตตาจากพระครูภาวนาคุณวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายโจฮันเนสเบิร์ก สาธารณรัฐแอฟริกาใต้ นำนั่งสมาธิ รวมทั้งได้บรรยายความรู้ในเรื่องสมาธิภาวนา ในหัวข้อ ศิลปะแห่งการหยุดใจ ทำให้ทุกท่านเกิดความเข้าใจในการฝึกสมาธิ และได้รับความสุข ความสบายใจ และประโยชน์ในการฝึกสมาธิเพิ่มขึ้นคณะอนุกรรมการสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปเขต 3 และพระธรรมทูตในแถบประเทศสแกนดิเนเวียจาก 21 วัด ร่วมประชุมสมัยวิสามัญครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ณ วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก วันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2566 พระเดชพระคุณ พระวิมลศาสนวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยนอร์เวย์ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป สทย. เป็นประธานในพิธีเปิดประชุมสมัยวิสามัญครั้งที่ 2 ประจำปี 2566 ของคณะอนุกรรมการสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปเขต 3 และพระธรรมทูตในแถบประเทศสแกนดิเนเวียจาก 21 วัด จำนวนกว่า 30 รูปจากประเทศนอร์เวย์ เดนมาร์ก สวีเดน ฟินแลนด์ และไอซ์แลนด์ ณ วัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก โดยพระเดชพระคุณพระวิมลศาสนวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยนอร์เวย์ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป นำบูชาพระรัตนตรัย และให้โอวาท จากนั้นพระครูศรียานวิเทศ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรปเขต 3 เจ้าอาวาสวัดพุทธารามประเทศฟินแลนด์ ประธานในที่ประชุม ได้กล่าวเปิดการประชุม พระครูปลัดภาวนาวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก กล่าวต้อนรับคณะพระธรรมทูตที่มาร่วมประชุม โดยแนะนำประวัติการสร้างวัด รวมถึงผลงานในการเผยแผ่ทั้งแก่ชาวไทย ชาวท้องถิ่น และประเทศอื่นๆ ทั้งนี้ในการประชุมยังได้มีการรายงานความคืบหน้าการดำเนินงานของแต่ละวัด ทั้งยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์การเผยแผ่ และประสานความร่วมมือในการทำงานพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ก็ต้องอนุโมทนาบุญกับข่าวบุญในต่างแดนกันด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ Boonnews ก็มีท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศ เราไปรับชมกันนะคะว่ามีจังหวัดไหนติดอันดับท็อป 10 กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับที่ 1 นครหลวง 1 อันดับ 2 นครหลวง 5 อันดับ 3 นครหลวง 17 อันดับ 4 นครหลวง 6 อันดับ 5 นครหลวง 9 อันดับ 6 แก้วภูธร 1 อันดับ 7 นครหลวง 12 อันดับ 8 นครหลวง 16 อันดับ 9 นครหลวง 11 และอันดับ 10 นครหลวง 7 ค่ะ ส่วนท็อป 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรจากทั่วประเทศนะคะ อันดับที่ 1 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 2 จังหวัดอ่างทอง อันดับ 3 จังหวัดลำพูน อันดับ 4 จังหวัดศรีสะเกษ อันดับ 5 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 6 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 7 จังหวัดสุโขทัย อันดับ 8 จังหวัดปทุมธานี อันดับ 9 จังหวัดฉะเชิงเทรา และอันดับ 10 จังหวัดชลบุรีค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOONNEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้ทุกท่านได้รับทราบกันค่ะ ขอเชิญผู้มีบุญทั่วโลกนะคะ ร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร ด้วยยอดสวด 5,399,999,999 จบ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ตรงกับวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ค่ะ สวดแล้วก็อย่าลืมส่งยอดกันเข้ามาได้นะคะ ที่เว็บไซต์ forbetterworld.com ค่ะ และขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร น้ำปานะ ยารักษาโรค แด่พระภิกษุสามเณร 5,000 กว่ารูป ซึ่งสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้นะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ และในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันวิสาขบูชา ทางวัดพระธรรมกายนะคะ จะจัดพิธีหล่อพระประธาน เพื่อประดิษฐาน ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 2 ส่วนวันอาทิตย์ที่ 11 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 จะมีพิธีหล่อพระประธานเพิ่มขึ้นอีก 1 องค์ ขนาดหน้าตัก 180 เซนติเมตร เพื่อประดิษฐานที่วิหารโคดคอ 1 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ 028311000 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกค่ะ ได้ทาง LINE OA บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายที่ @ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาแอปพลิเคชัน LINE โดยพิมพ์คำว่าวัดพระธรรมกาย หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอขณะนี้ก็ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นข่าวสารกิจกรรมงานบุญที่ทาง BOONNEWS ได้รวบรวมมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะ ปิดท้ายข่าวบุญกันในวันนี้นะคะ ที่พุทธสุภาษิตบทที่ว่า สาธุตัสสะอัตทัสนัง การไม่พบเห็นคนพาลเป็นการดี สำหรับช่วงนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน กราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีค่ะ